สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เรียกได้ว่ายังเป็นประเด็นเดือดต่อเนื่องนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กโต้กลับแพรวพราวแบบนี้ หลังบอกอย่าดึงดราม่า พร้อมฝากสิ่งนี้ไว้ให้คิด ฝากอะไร ป๊าดพี่น้อง แม่นเกิดอีหยังขึ้นน้อบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ หลังจากเมื่อคืนนะครับพี่น้อง ก็ได้มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าทางคุณแพรวพราวเพิ่นได้ออกมาโพสต์นะครับ หลังจากที่ทางบอสบิ๊กนะครับ ได้พาทางน้องนาริตะไปหาหมอนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ผลตรวจออกมาก็คือต้องได้ผ่าตัดนะครับ ก็คือต่อมอะดีนอยด์โต หรือว่าต่อม แล้วก็ต่อมทอนซิลโตนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ซึ่งทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็บอกว่าอย่าดึงดราม่าประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ เพราะว่าทางเพิ่นเองก็พาไปหาหมอตลอดอยู่คือกันนะครับ หลังจากนั้นเนาะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้คือกันพี่น้องนะครับ ซึ่งบอสบิ๊กลาวก็นั่งไลฟ์สดนะครับผม ก็คือทางน้องนาริตะก็อุ้มน้องนาริตะ น้องนาริตะก็อยู่ในอ้อมกอดนั่นแหละครับพี่น้อง ซึ่งบอสบิ๊กลาวบอกถึงประเด็นดราม่านะครับ ลาวบอกว่า สิเฮ็ดอีหยังก็บอกอยู่เด้ สิไปไสมาไสลาวก็บอกอยู่เด้ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ แล้วบอสบิ๊กลาวก็บอกว่ามื้อนี้มันบ่มีอีหยังเลย บ่มีดราม่าอีหยังเลยนะครับ นอกจากว่าคนสิอยากให้มันมีดราม่าเองนะครับ เพราะว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ เห็นลูกบ่สำบายก็พาลูกไปหาหมอ มันสิดราม่าอีหยังประมาณนี้พี่น้อง ที่ทางบอสบิ๊กลาวได้ออกมาเว้านะครับว่า ในส่วนของเรื่องดราม่ามันบ่มีผู้ใดดราม่าเลยนะครับ นอกจากว่าคนนะครับอยากให้มันมีดราม่าเองประมาณนี้พี่น้องนะครับ ลาวเห็นลูกบ่สำบายนะครับ ลาวก็เลยพาลูกไปตรวจไปเช็คประมาณนี้ว่ามันดีขึ้นหรือว่ามันแย่ลงประมาณนี้พี่น้อง แล้วบอสบิ๊กลาวก็บอกว่าสิไปไสมาไสลาวก็บอกอยู่เด้ครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนาะครับ ทางเพจสบายดีทูเดย์เพิ่นก็เลยได้เอาคลิปนี้มาลงนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นบอกว่าเคลียร์ชัด วันนี้ไม่มีดราม่า ลูกป่วยก็พาไปหาหมอแค่นั้น นอกจากจะอยากทำให้มีดราม่านะครับ หลังจากนั้นพี่น้องก็มี FC นะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ FC ท่านแรกนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า พ่อเขาทำถูกต้องแล้วจ้า คนเป็นพ่อเห็นอาการลูกพาไปหาหมอ แล้วมันผิดอะไร งงมาก ในเมื่อตัวเองไม่มีเวลา พอพาไปเฮ็ดแล้วผิดตรงไหนนะครับ ท่านต่อมาพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกนะครับ เพิ่นบอกว่า สมองคิดได้แค่นั้น อคติ บ่ยอมรับความจริง เอาชนะอย่างเดียวเลยติ เรื่องลูกแพ้บ้างก็ได้ดอกสาวนะครับ ท่านต่อมาพี่น้องนะครับ กับอีกสองท่านนะครับ ท่านนี้นะครับ บอกว่า พ่อก็อุตส่าห์ดักทาง ห้ามดราม่า ยังมาดราม่าเองซะงั้นนะครับ เพราะว่าทางบอสบิ๊กลาวก็คอมเมนต์บอกอยู่ว่า อย่าดราม่าเด้อ ทางพ่อทางแม่ก็ดูแลน้องดีทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว ก็บ่อยากให้ดราม่าแม่นบ่ครับ แต่อีกฝั่งก็บอกว่าออกมาดราม่าเองประมาณนี้พี่น้อง อันนี้เป็นความคิดเห็นของ FC เด้อครับ นะครับผม ที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ แล้วกับท่านสุดท้ายนะครับ พี่น้อง ท่านนี้บอกว่า เพราะพ่อเขาเห็นลูกเป็น เขาก็เป็นห่วง เพราะเขาทำในสิ่งที่เขาช่วยทำได้นะครับ คนเป็นแม่ก็น่าจะขอบคุณพ่อของลูกนะ คนเป็นพ่อเขาก็ทนเห็นลูกหายใจไม่ออกนะครับ แต่ทำไมคนเป็นแม่ต้องมาโพสต์สร้างดราม่าเอง ผู้ใหญ่บ้านเขายังไม่ได้กล่าวถึงตัวเองเลย จะร้อนรนเพื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับพี่น้องของ FC บางท่านบางคน ก็เรียกได้ว่าคอมเมนต์ก็ยังเดือดอยู่นะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ บอสบิ๊กออกมาโพสต์แล้วก็ชี้แจงนะครับว่ามันไม่มีดราม่าอะไรเลยนะครับ คนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นลูกไม่สบายก็แค่พาไปหาหมอนะครับ ไม่มีใครดราม่านอกจากนะครับ จะมีคนอยากให้มีดราม่าเองประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ